วันนี้จัดเต็มเลยนะคุณพ่อ สั่งได้เลยบีมเลี้ยงเอง วันนี้บีมจะไม่จ่ายตังค่ะบีมจะหลอกให้พี่เบสจ่ายตังค์
เออเดี๋ยวรอน้องมาก่อนเลยไหม
อ๋อพอดีทางร้านต้องรีบเคลียร์บิลนะคะเพื่อที่จัดโต๊ะให้คิวถัดไปอะค่ะพอดีช่วยเร่งให้หน่อยได้ไหมคะ
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ littlebeam Channel ช่องแห่งการแกล้งนะคะ แล้ววันนี้บีมพกเลขาเรามาด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเนยเลขาส่วนตัวของบีมเองค่ะพอดีว่าคลิปนั้นอะที่บีมเคยท้าไปว่าถ้าถึง 10,000 ไลค์เมื่อไหร่จะมาเปิดตัวเลขา
ถึงยัง
นี่ถึงแล้วถึงนานแล้วด้วย
ถึงแล้ว
<laughs> ถึงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เปิดสักที แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนบีมอ่ะจะมาทำคอนเทนต์แกล้งค่ะ พอดีว่าวันนี้บีมนัดกับครอบครัวบีมมากินอาหารญี่ปุ่น วันนี้ก็เลยคิดว่าจะจัดเต็มเลย คือทุกคนกินแบบจัดเต็มได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้บีมจะไม่จ่ายตังค่ะบีมจะหลอกให้พี่เบสจ่ายตังค์ วันนี้ก็เลยให้เนยมาเป็นแบบเหมือนหน้าม้าเป็นพนักงานที่บีมหน่อย โอเคไหมโอเคค่ะ
ได้
เดี๋ยวเราโทรไปหาคุณพ่อก่อนว่าคุณพ่ออยู่ตรงไหน คุณพ่อฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
คุณพ่ออยู่ไหนแล้วคะตอนนี้
พ่อกำลังเดินทางไป
โอเค คุณพ่อมาตาม ปักที่บีมปักหมุดไว้ให้เลยนะ
โอเคโอเค
โอเค วันนี้จัดเต็มเลยนะคุณพ่อ สั่งได้เลยบีมเลี้ยงเอง โอเคค่ะแค่นี้
เต็มที่อยู่แล้วล่ะ
เต็มที่นะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละ ติ๊ง โอเคค่ะทุกคน นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เราเพียงแค่ไปตั้งกล้องนะคะ ห้องคือแบบหรูมากใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่มาก
ทุกคนตอนนี้บีมไม่เคยกินซูชิแล้วแบบมีห้องส่วนตัวขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องก่อน ก่อนอื่นเลยบีมต้องบอกเนยก่อนว่าเนยอ่ะต้องเล่นให้สมบทบาทที่สุดเข้าใจไหม เพราะว่าพี่เบสเนี่ยเขาแบบค่อนข้างรู้ทันบีมเวลาบีมทำคลิปแกล้งอะไรแบบเนี้ย รู้ทันบีมแบบบ่อยมากเวลาทำคลิปแกล้งอะไรนางจะรู้ทันตลอด แล้วครั้งนี้บีมก็เลยต้องให้เนยอ่ะมาแบบว่ามาสวมบทเป็นพนักงาน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีคนแปลกหน้าเข้ามาในช่องเมื่อไหร่เขาจะต้องคิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้เหตุการณ์จริงแน่นอนถูกไหมวันนี้ค่ะ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็มีทีมงานเพิ่มมาด้วยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวต้องบอกทุกคนก่อนว่าพี่เบสไม่รู้จักเนย เนยลองถือดิว่าเหมือนพนักงานว่า โอ้เหมือนมาก
เนี่ย เนี่ยต้องมาเดินมานั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้
เดี๋ยวทุกคนเข้ามาปุ๊บอะบีมจะให้พี่เบสนั่งข้างบีม ทุกคนคะตอนนี้ครอบครัวบีมมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเซตสถานการณ์ให้ เนียนมากที่สุด โอเคค่ะ
ฮัลโหล ขอบคุณ
จะสลดแมว
ค่ะ
อ๋อร้อนมาก
ข้างนอกร้อนมากใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นออเดอร์คุณพ่อคุณพ่อลองชิมได้อร่อยมาก
อ๋อ ไม่คืออะไรอ่ะ
เป็นหมึกซาซิมิอ่ะ
อ๋อ
จัดเต็มเลยนะคุณพ่อจัดเต็มเลยนะคะพี่เบส
ตัวเลี้ยง เลี้ยงเหรอหรืออะไร
เลี้ยงสินี่พามาฉลองวันปีใหม่
เนื่องในเทศกาลปีใหม่เหรอ
ในเทศกาลปีใหม่
ไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานเลย
เบสสั่งได้เลย
ไม่ เอา
จานไม่มา
ขออนุญาตรับเมนูนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้าเคยมาทานที่นี่หรือยังคะ
เอา ไม่เคยเลยค่ะ
ขอแนะนำเมนู signature ของทางร้านนะคะก็จะเป็น
ได้ค่ะ
summer sushi ค่ะแล้วก็ spicy salmon ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันนี้ทางร้านของเรามีออเดอร์พิเศษค่ะก็คือจะเป็นคาลบี้ค่ะจะมีทั้งรสดั้งเดิมแล้วก็รสต้มยำกุ้งค่ะแล้วก็รสหมึกย่างสาหร่ายลูกค้ารับเป็นรสไหนดีคะ
ได้
เอาทุกรสเลยได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
เพราะเรามากันโต๊ะแรกหรือเปล่า
ถ้าลูกค้าติดใจนะคะก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คาลบี้เขามีออกรสชาติมาใหม่ก็คือถ้าลูกค้าได้กินแล้วก็จะเสมือนไปญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ที่หน้าซองอะค่ะเขาจะมีสแกน QR code ก็คือสามารถเล่นเกมสนุกๆแบบฟรีๆได้อีกด้วย
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
ไหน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 
อ อะไรอ่ะ
เกมไงเกมจากคาบี้อ่ะ
ฮะ มันมีเกมให้เล่นได้วยเหรอ
เออ ซื้อคาบี้รุ่น I Miss You Japan ขนาดใดรสใดก็ได้ สแกน QR Code จากหน้าซอง 1 โค้ดเท่ากับ 1 เมืองนะคะ มีทั้งหมด 5 เมืองได้แก่ โตเกียว โอซาก้า เกียวโต ซัปโปโระ ฮิโรชิมา เข้าเล่นเกมผ่านมือถือระบบ Facebook AR Application แค่นี้ก็เหมือนได้กลับไปเที่ยวญี่ปุ่นที่คิดถึงได้เลย พ่อไปเข้าห้องน้ำแล้วเรียบร้อยอิ่มมากอ่ะ
รู้โทรศัพท์อ่ะ
อะไร
เดี๋ยวพี่จะอัดหน้าจอรหัสอะไร โอเค
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำตามคุณพ่อก่อนนะ
แค่
คุณพ่อรู้ไหมว่าบีมอ่ะให้พี่เบสสั่งอาหารเยอะๆมาใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยบีมอ่ะจะไม่จ่ายตังค์
จะไม่จ่ายตังค์
แต่จะให้พี่เบสจ่าย คุณพ่อพี่เบสเขาจะมีตังค์จ่ายไหม
ไม่รู้อ่ะเขาจะเตรียมตัวมาเลย
เออเพราะว่าบีมบอกคุณพ่อไปใช่ไหมว่าวันนี้บีมจะเลี้ยง แต่วันนี้บีมทำคลิปแกล้งไง <laughs> เนี่ยพอคุณพ่อออกมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมบีมก็ออกมาตามเลยแล้วบีมก็สั่งให้เนยอ่ะที่เป็นเลขาของบีมปลอมตัวเป็นพนักงานไปเก็บตังค์พี่เบส แต่ว่าคือบีมไม่ได้เอาโทรศัพท์บีมออกมาด้วยพี่เบสเขาจะโทรตามบีมไม่ได้
อืม
แต่นั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนบีมให้เลขาบีมไปเอาบิลมานะคะเดี๋ยวเตรียมตัวให้เลขาปลอมตัวเป็นพนักงานมาเก็บตังค์พี่เบสค่ะ <laughs> ขำปลอมมาก
เออขอโทษนะคะพอดีได้ชำระเงินหรือยังนะคะ
เออเดี๋ยวรอน้องมาก่อนได้ไหมคะ
อ๋อพอดีทางร้านต้องรีบเคลียร์บิลนะคะเพื่อที่จัดโต๊ะให้คิวถัดไปอะค่ะเออพอดีช่วยเร่งให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวโทรหาให้นะ อ๋อ โอเค คิดตังค์ได้เลยค่ะคิดตังค์ได้เลย
โอเคตามยอดในบิลได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ อ๋อโอนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นโอนค่ะ
สแกนตรงไหนคะ
สแกนในบิลได้เลยค่ะ
อ๋อได้บิลได้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะอันนี้
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะไว้โอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่ะ สมมติว่าถ้าเกิดอยากให้ติปอย่างเงี้ยโอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอนผ่าน QR code ได้เลยค่ะ
อ๋อโอนในนี้เลยใช่ไหม เท่าไหร่ดีนะ แต่ว่าร้านอาหารอร่อยมากเลยค่ะเพิ่งมาเคยมาครั้งแรกไม่เคยรู้เลยว่าแถวนี้มีแบบนี้ด้วย
เออขอบคุณค่ะ เออ
ใช่ประทับใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวลดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
ไม่ต้องลดเลยค่ะไม่ต้องลดจริงๆยินดีจ่ายเต็มเพราะว่าประทับใจในบริการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
Yeah, boy.
คุณพ่อเริ่มนานแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คสถานการณ์ไหมว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวรอก่อนรออีกนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยหนึ่ง
<laughs>
สงสารพี่เบสอะ
Yeah, boy.
ตอนนี้บีมกับคุณพ่ออยู่ข้างนอกนะคะไอด้าอะไรอยู่ข้างนอกหมดเลยแต่พี่เบสอะอยู่ในห้องคนเดียวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งละกันทุกคนแล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันเลยแล้วก็ไปเฉลยนะจ๊ะ
เจอหนักแน่ละเบส
Yeah, boy.
พอเบสสั่งเพียบเลยอ่ะ
พี่เบสสั่งเยอะมากต้องบอกก่อนพี่เบสเขาเป็นคนแบบว่าเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาจะสุดโต่งมากค่ะทุกคนครั้งนี้ก็เป็นการเอาคืนนะคะ
เป็นการเอาคืนนะคะ
เนยพี่เบสโอนตังมาแล้วใช่ปะ พี่เบสจ่ายตังค์แล้วค่ะทุกคน
บีมพี่เบย์เขาให้ติปด้วยนะ
ให้ทิปด้วยเหรอ
ใช่
เปล่ามากคุณพ่อ
กำลังมีตังค์
มีตังค์ เก็บตังค์แล้วเหรอ
เก็บแล้วจ้า
เท่าไหร่อ่ะ
12,000 กว่าบาท
โอ้ ไม่จ่ายเหรอ
เอ้า ยืมโทรศัพท์มา
อะไร
เดี๋ยวพี่จะอัดหน้าจอรหัสอะไร โอเค อ๋อ โอเค คิดตังค์ได้เลยค่ะคิดตังค์ได้เลย
โอเคตามยอดในบิลได้เลยค่ะ
อ๋อโอนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นโอน
สมมติว่าถ้าเกิดอยากให้ทิปอย่างเงี้ยโอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอนผ่าน QR code ได้เลยค่ะ
อ๋อโอนในนี้เลยใช่ไหม
<laughs> Yeah, boy.
ก็เป็นไม่ได้บอกว่าเป็นจ่ายไม่ใช่เหรอ
เป็นรู้รหัสบีมได้ไง
อ๋อ อ๋อก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้รหัส K-Bank บีมอะนะ
เอาก็มันรหัสเดียวกับ password ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เออ
แล้วเบสก็เอาของบีมสแกนจ่ายแล้วเรียบร้อย
ก็ไม่บอกว่าเป็นสแกน
แล้วเบสก็ให้ทิปเด็กเสิร์ฟด้วย
เออ
ใช้ของบีมให้จ่ายด้วย
เออ
ไม่ได้เบสต้องหารครึ่ง
เอา เอาคุณพ่ออ่ะตอนแรกบีมบอกว่าอะไรบีมบอกว่าเลี้ยง
เลี้ยงเต็มที่
วันนี้จัดเต็มเลยนะคุณพ่อสั่งได้เลยบีมเลี้ยงเอง
ถ้าเกิดว่าบีมบอกว่าหารครึ่งถ้าบีมบอกว่าหารครึ่งอ่ะ
ไม่ได้
มีแค่ข่าวพี่เลยจ้ะ มีแค่ข่าวพี่เลยจ้ะ
ไม่ได้ไม่ต้องหารครึ่งกับบี
อ๋อ
ม เนี่ยบีมอุตส่าห์เอาตัวออกไปข้างนอกเพื่อให้เบสจ่ายแล้วเนี่ย
อ่ะ กูรู้แล้ว
คุณพ่อก็สมรู้ร่วมคิด
เอ้า
เราต้องหารกัน หารกันนะ
อ่ะอ่ะ ให้เป็นไอ้นี้ละกันของขวัญปีใหม่ แล้วจะหารยังไงอ่ะบีม10,000พี่2,000
อันนี้ไม่เรียกหารไม่เรียกหารเนาะ
อ๋อไม่ได้หาเราแต่เต็มหน้าเลย แปรงฟันไหม
เอางี้เดี๋ยวกลับบ้านไปสแกนอันนี้เล่นถ้าเบสได้มากกว่าบีมจะยอมจ่ายเองแต่ถ้าบีมได้มากกว่าเบสหารเอาปะล่ะ
อืม เอาแล้วคนเนี้ย ไม่ได้
หารสามไหมคุณพ่อ ตอนนี้เราตัดมาอยู่ที่บ้านแล้ว
อืม
มาถึงเกมที่บีมจะต้องมาไฟกับเบสละ นี่เอามาคนละซอง
โอเค
นี่เห็นตรงที่สแกน QR code ไหมจ๊ะ
อ๋อ
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเลยจ้ะแล้วเรามาเล่นพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวบีมสอนวิธีการเล่นกันนะถ้าเบสจะเริ่มเบสก็คือแตะตรงกลางใช่ปะแล้ววิธีการกระโดดก็คือกระพริบตาแค่นั้นเลยมา พร้อมยัง 1 2 3 400จ้
อืม
400จ้า
อุ้ยทำไมมันยากจังอ่ะ
ฉันชนะ ของเวส200ใช่ปะมาคนละครึ่งจ้ะวันนี้เท่าไหร่นะ
แป๊บนึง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  ฮัลโหลอะไรนะคะ อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวโอนให้นะคะ
เดี๋ยวโอนให้นะคะคือเขาบอกเราหรือเปล่าคะทุกคน ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมไปลองนะคะนี่เลยเป็นคาบี้ I Miss You Japan นะคะก็จะมีรสดั้งเดิมแล้วก็รสต้มยำกุ้งแล้วก็เป็นรสหมึกย่างสาหร่ายนะคะบิมจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะตอนที่บีมรออาหารญี่ปุ่นที่ร้านนะคะคือเอาเนี้ยมานั่งกินกับวาซาบิเล่นคือแบบโอ้โหเลิศมากเพิ่งรู้ว่าคาบี้เอามากินกับวาซาบิแล้วอร่อยมากๆค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะเขายังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนมาร่วมเล่นกันด้วยนะคะนี่จะเป็น QR code มุมบนของซองเลยนะถ้าใครซื้อมานะคะลองเอาโทรศัพท์ตัวเองอะสแกนแล้วก็มาร่วมเล่นกันได้นะคะทุกคนแชร์ผ่าน Facebook นะคะหรือจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาร่วมเล่นด้วยกันก็ได้นะคะซองนี้นะคะก็ราคาเพียง20 บาทเท่านั้นหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ ราคาถูกมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเกมของเขานะภาพสวยเหมือนไอเนี่ยเหมือนฟิลเตอร์ใน IG อะค่ะทุกคนพอบีมเล่นนะบีมยิ่งคิดถึงญี่ปุ่นยิ่งเล่นแล้วยิ่งรู้สึกติดใจแล้วรสชาติของเขานะพอกินแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนฉันได้กินอาหารญี่ปุ่นจริงๆกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกลิ่นอายเขามาหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะพูดมากไม่ได้ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่าอยากให้บีมแกล้งอะไรพี่เบสอีกนะคะทุกคนคอมเมนต์มาข้างใต้เลยวันนี้บีมขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ